ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบเป็นไอเทมของ Yves Saint นะคะมารีวิวให้ดูกัน วันนี้ตันหยิบมาเป็นรุ่น kate mini Bag นะคะ ก็จะเป็นใบไซส์เล็กๆ น่ารักมากเลยนะคะ ขนาดประมาณ 6.5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวไซส์เต็มๆตันแปะไว้ให้ด้านบนแล้วกันนะคะ จะได้ลองไปเทียบกันดูนะคะว่าจะใส่ของที่มีได้พอไหมนะคะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ อย่างเช่นรุ่น 11 Pro นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีลองใส่ให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงยังเหลือพื้นที่ที่จะใส่อย่างอื่นได้อีกไหมนะคะ ใบนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบลุคเท่ๆนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของรุ่นนี้นะคะ เขาให้มาเป็นตัวสตั๊ดนะคะรอบเลยนะคะ อะไหล่ที่เขาให้มานะคะจะเป็นสีเงินเนาะซึ่งเป็นสีที่ไม่เก่านะคะแล้วก็ดูทันสมัยตลอดเวลา นี่ยังให้ดูนะคะว่าด้านหลังนะคะน้องก็มีสตั๊ดเหมือนกัน รวมถึงด้านบนก็มีนะคะ ให้ลุคที่แบบเท่มากๆเลยนะคะ ส่วน หนังกระเป๋านะคะใบนี้จะเป็นคาเวียร์เนาะเห็นได้ถึงเม็ดๆเลยนะคะ ว่าสวยมากแล้วก็ทรงแข็งสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรด้านในเลย เรียกว่าใช้น้อยมากๆนะคะใบนี้ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าหายากมาก เพราะว่าตัวที่มันเป็นหน้าสตั๊ดแบบนี้นะคะ เขาเป็นตัว limited ค่ะ ไม่ได้มีผลิตตลอดนะคะ ก็ไม่มีผลิตแล้ว ถ้าหากว่าใครไปหาในช็อปนะคะ มันจะไม่มีแบบนี้แล้วด้วยที่สำคัญใบนี้นะคะ ราคาน่ารักมากๆด้วยค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ก็แคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งไปสอบถามได้เลยทาง Line @whitebrandname นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวเนี่ยใบนี้กันต่อดีกว่านะคะสำหรับสายของใบนี้นะเขาให้มาเป็นอะไหล่เงินเหมือนกันค่ะ ทั้งใบเนี่ยมันเป็นอะไหล่เงินทั้งหมดเลย แล้วก็เขาจะมีตัว detail นะเป็นตรงนี้นะคะ เขาจะปั๊มตัวโลโก้แบรนด์ไว้ให้ตรงนี้ด้วย ส่วนสายนะคะจะเป็นสายยาวที่เราสามารถสะพาย crossbody ได้นะคะ จะไม่สามารถปรับระดับได้ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะปรับระดับนะคะจะแนะนำว่าให้ไปซื้อตัวตะขอที่เอาไว้เกี่ยวด้านในเพื่อจะไว้ปรับระดับนะคะ ซึ่งอันนี้ทางร้านมีขายแยกนะ ก็จะไม่ได้มีมาให้ในตัวกระเป๋าเลยนะคะ เวลาเปิดใช้งานใบนี้ใช้งานง่ายมาก ก็คือเขาให้มาเป็นตัวแม่เหล็กนะคะ ซึ่งใบนี้แม่เหล็กแน่นดีมากนะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแม่เหล็ก สังเกตได้ว่าหนังคือระยิบระยับสวยมากนะคะคาเวียร์ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ แอบซ่อนตัวหนังตัวอย่างมาให้นะคะใบนี้ นี่ด้านในจะมีช่องเล็กมาให้1ช่องนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่การ์ดอะไรได้ เดี๋ยวอันนี้ตาลองใส่เป็น iPhone 11 Pro นะคะ ให้ดู แนะนำว่า ถ้าเป็นโทรศัพท์นะคะ ต้องทะแยงนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้โทรศัพท์ใส่เคสหนามาด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ยังมีที่เหลือให้สำหรับใส่กระเป๋าตังค์ใบสั้นนะคะ หรือใครจะใส่ card holder ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นพวกลิปสติกก็ใส่ได้ค่ะ เดี๋ยวลองปิดให้ดูเนาะว่านี่ปิดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบนี้คือใบเล็กน่ารักมากเหมาะกับสาวที่ตัวเล็กนะคะ ใช้แล้วจะได้ดูกระเป๋าไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ยังให้ลุคที่ดูเท่ๆด้วย ก็อย่าลืมถ้าหากว่าใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถทักไปได้ที่ LINE @whitebrandname นะคะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ